อิหยังบุ
ได้ดนไปนี่
โดนแล้ว แต่ว่า อั่น มีแต่ขี่รถกาย บ่เคยขึ้นไปจักเทื่อ
บ่เคยนะขี่รถไกลเนาะบันได
ครับ
บ่แต่ว่าบันไดนี่เพิ่งเฮ็ดเด้นี่
แม่นครับ เพิ่งเฮ็ด
เออบันไดนี่เพิ่งเฮ็ดนะครับนี่วัดหยังบ่พี่น้องเฮาวัดอยู่บ้านใดตอนนี้ขึ้นบ้านใดแล้วนี่
อยู่นี่บ้านตาดไฮ
บ้านตาดให้
ครับผม
บ้านตาดให้นี่ก็เรียกว่าจุดอะไรจุดบริการประชาชนลานอย่าง กลางเต็นท์ตาดให้
ครับ
ได้ดนไปนี่พี่วง
บ่พื้นเพิ่นก็เฮ็ดแต่โดนแล้ว แต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาปรับปรุงให้มัน ให้มันดูดูดีขึ้นจักหน่อย
อ๋อเพราะว่า ผมเคยมากับเจ้านี่ว่าง หกเจ็ดปีก่อนเด้
แม่น
ตาดให้นี่ คือ ตาดให้นี่เป็นเป็นเขื่อนที่อยู่ในวงภูเก่าเนาะ
แม่นครับ
ก็คือลักษณะของภูเก่านี่มันเป็นมันเป็นวงกลมเนาะ
ครับ เป็นเหมือน เหมือนกระทะหงาย
เหมือนกระทะไง
ครับผม
ก็คือ ตัวผู้นี่คือเป็นขอบกระทะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็คือกระทะนี่
ครับ ก้นกระทะ
นี่ก็คือก้นกระทะนี่ครับพี่น้องเฮา
เป็นลุ่มน้ำมันเป็นลุ่มต่ำ
ภูเก่าเดี๋ยวผมใส่เบิ้งนะทัศนียภาพ เอาจับไว้ ผมเสียพี่น้องเบิ้งทัศนียภาพภูเขาด้านหลังนะครับผม
ครับผม
เนี่ยเห็นภูเขานี่ครับเห็นบ่เนี่ยลักษณะเป็นภูเขาอ้อม อ้อมไปอ้อมไปพี่น้องเห็นว่าอ้อม ทางนี้ก็อ้อมนะครับผม ก็คือเป็นลักษณะ เป็นลักษณะคือยังเอาสิเดี๋ยวพี่น้องสิว่าเข้าใจว่าเป็นกระทะเอาเป็นห่วงยางซะไป
อา
เออ
ครับ
เราตอนนี้เขายืนอยู่ในวงของห่วงยาง
ครับ
นะครับผมนี่ก็คือภูเก่า ภูเก่าอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ
ครับ ครับ
เราตรงนี้เขาอยู่นี่คือตำบลใดครับนี่
ตำบลโคกม่วง
ตำบลโคกม่วงบ้านตาดให้
ครับผม อำเภอโนนสัง
ผมเคยมานี่ว่างเจ็ดปีก่อนนะตอนนั้นยังพันได้มีอันนี้ได้นี่
แม่นครับ บ่ทันได้มี อั่นอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดขึ้นมาใหม่
พันมีเนาะมันยังเลยนี่ นี่เกาะดิ
แม่น เกาะ
สะพานเชื่อมฮัก ผมสิไปเฮ็ดอยู่หน้าผมผมสิใส่คำว่าสะพานก่อนฮักนี่เพียงใด <laughs> เออ เออย่างไปได้เนาะพี่วงเนาะ
ไปได้ครับ
โอ้พี่น้องเข้าเบิ่งเด้อ นี่ครับสะพานเชื่อมฮักนะครับผม ตรงนั้นก็เป็นเกาะเนาะเกาะนี่มีได้ด่วนไปนี่
อือ มีตอนเพิ่นเฮ็ดเขื่อน